ช่วงเลขาธิการกพฐ.พบเพื่อนครูนะคะ ซึ่งในวันนี้ทุกท่านจะได้พบกับท่านดร.อัมพร พีนสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งในวันนี้นะคะ ท่านก็จะมีข้อราชการแล้วก็แนวปฏิบัติต่างๆ ที่จะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ทั้งประถมและมัธยม ท่านผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนที่รักทุกท่านครับ วันนี้เป็นรายการพุธเช้าข่าวสพฐที่เราได้พบกันทุกวันพุธ เอาสำหรับพุธนี้นะครับก็จะมี ประเด็นที่จะมานำเรียนเพื่อสร้างความเข้าใจและสื่อสารกับ พี่เพื่อนน้องสักประมาณสัก3เรื่อง เรื่องแรกก็คือห่วงเวลานี้นะครับเป็นห่วงรอยต่อของการที่ พ่อแม่ผู้ปกครอง ตลอดจนนักเรียนนั้นกำลังอยู่ในขั้นตอนของการแสวงหาการส่งต่อนักเรียน ก็อยากถือโอกาสนี้นะครับ ถ้าเป็นโรงเรียนหลักโรงเรียนเดิมไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่นักเรียนจบ ชั้นอนุบาล3หรือโรงเรียนที่นักเรียนจบชั้นป.6 หรือนักเรียนที่จบชั้นม.3 ก็จะต้อง ช่วยกรุณาได้ดูแลนักเรียนน้องๆที่ เรื่องเวลาเรียนเรื่องการวัดและประเมินผล เพื่อจะให้น้องๆนั้นได้จบการศึกษานะครับตามช่วงวัยต่างๆและในขณะเดียวกัน การแสวงหาที่เรียนของน้องๆนักเรียนก็อยู่ในห่วงของการรอยต่อ ก็อยากจะสื่อสารกับทำความเข้าใจเพื่อความสบายใจ กับพ่อแม่ผู้ปกครองว่า สพฐ.เราได้ออกแบบการรับนักเรียน ก็อยากจะสื่อสารว่าสำหรับก่อนประถมศึกษานั้น สำหรับน้องๆอนุบาลหนึ่ง เราได้คำข้อตกลงร่วมกันว่า หากน้องๆนักเรียนประสงค์ที่จะเรียน นะครับไม่ว่าจะเป็น ภาคเอกชน ท้องถิ่นสพฐ.จะเปิดโอกาสให้น้องๆนั้น ได้ไปสมัครเรียนในโรงเรียนท้องถิ่นหรือในโรงเรียนภาคเอกชนก่อน แล้วถ้าหากไม่ประสงค์จะไปเรียนในสองสถานแห่งศึกษาของ สองสังกัดแล้วนะครับเราก็พร้อมที่จะเปิดรับน้องๆทุกคนเข้ามาเรียนในโรงเรียนของสพฐ.และในขณะเดียวกันนะครับสพฐ.เราก็มีโรงเรียนอยู่ใน2กลุ่มก็คือกลุ่มโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูง กับโรงเรียนที่มีเงื่อนไขพิเศษและโรงเรียนปกติ ก็อยากจะสื่อสารว่าวันนี้เราได้เปิดรับในห้องเรียนพิเศษและเงื่อนไขพิเศษไปแล้ว แต่เราไม่ได้มีการสอบนะครับในชั้นอนุบาล จึงเป็นการจับฉลากเข้าเรียน น้องๆที่พลาดโอกาสนะครับเราก็ขอยืนยันว่าสพฐ.ได้ให้โรงเรียนทุกโรง ในเขตบริการของแต่ละพื้นที่ พร้อมที่จะเปิดบ้านรับน้องๆทุกคนได้เข้าเรียน 100% เพราะฉะนั้นถ้าผู้ปกครองท่านใดนะครับยังหาที่เรียนไม่ได้ หรือมีความไม่สบายใจในการ หรือต้องการทราบว่าโรงเรียนแห่งใดยังมีที่ว่างที่น้องๆนักเรียนต้องการหรือผู้ปกครองต้องการ ก็ให้ประสานงานไปที่เขตพื้นที่การศึกษาของแต่ละเขตพื้นที่ได้หรือโรงเรียนที่ใกล้บ้านหรือโรงเรียนที่ท่านเห็นว่าท่านพร้อมที่จะส่งบุตรหลานเข้าไปเรียนอันนี้เราได้สื่อสารกับ โรงเรียนทุกแห่งแล้วนะครับเพื่อความสบายใจ สำหรับน้องๆที่เข้าป.1 ที่จบอนุบาล 3 ก็เช่นเดียวกัน เราได้ประกาศเขตบริการ ว่าแต่ละโรงนั้นมีเขตบริการอยู่ที่ใด เราประสงค์จะให้นักเรียนนั้นได้เรียนใกล้บ้านป.1 ก็เช่นเดียวกันเราโรงเรียนแข่งขันสูงเงื่อนหรือเงื่อนไขพิเศษ เราก็ไม่ได้มีการสอบ เราใช้วิธีการจับฉลาก เช่นเดียวกันเพราะนั้น เราก็มีโรงเรียนรองรับน้องๆทุกคน 100% เช่นเดียวกัน ส่วนชั้นมัธยมศึกษาม.1 นะครับม.4 ในห้วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้คือวันที่ 4 จะเป็นการสอบของโรงเรียนมัธยมม.4 ของโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องม.1 ของโรงเรียนแข่งขันสูง ก็จะมีการสอบในห้วงเวลาดังกล่าวเช่นเดียวกัน ก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าเราได้ดำเนินการตามคู่มือและแนวทางการปฏิบัติ แล้วก็ขออนุญาตสื่อสารว่าทำไมเราต้องปรับ นักเรียนจาก 45 ต่อห้องให้ลดลงมาเหลือ 44 43 42 และสุดท้าย 40 คนต่อห้องในครั้งนี้ ก็เพราะเราไม่ต้องการให้นักเรียนนั้นอยู่กันอย่างแออัด และให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ เพราะเรามีโรงเรียนเพียงพอนะครับ และขอเน้นย้ำและสื่อสารผู้ปกครองว่า เรียนที่ไหนไม่สำคัญครับ ผมมีความเชื่อว่าทุกโรงเรียนมีศักยภาพพร้อมที่จะจัดการเรียนการสอนให้กับน้องๆนักเรียนของพวกเราอย่างเต็มความสามารถ แต่ขึ้นอยู่ที่แรงบันดาลใจ หรือความมุ่งมั่นตั้งใจของน้องๆ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ผู้ปกครองกับครูจะต้องร่วมมือกัน ก็ขอเป็นกำลังใจ และก็ขอสื่อสารว่าสพฐ.พร้อมเปิดรับนักเรียนทุกคนได้เรียน 100% ถ้าท่านใดมีอุปสรรคมีปัญหาหาที่เรียนไม่ได้ ให้บอกมาที่เราสพฐ.ยินดีที่จะอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านด้วยความเต็มใจครับ ประเด็นที่2ครับ เรื่องของคุณครู เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้มีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับคุณครูใน 4 จังหวัด ก็คือเราไปทดลองลงพื้นที่ที่กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด สารคาม ขอนแก่นนะครับ เราก็พบว่า คุณครูที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินนะครับ ได้เข้ามาพบปะเจ้าหนี้โดยมีเขตพื้นที่ เป็นตัวกลางในการดำเนินงาน หรือเราเรียกว่าสถานีแก้หนี้ เราพบว่าการที่เจ้าหนี้และลูกหนี้ได้มาพบกัน เจ้าหนี้ก็ได้เอาโปรโมชั่นที่เจ้าหนี้จะผ่อนคลายให้กับลูกหนี้ ลูกหนี้ก็เอาความต้องการของลูกหนี้มาแชร์แล้วทุกคนก็มาตกลงกันว่า ถ้า จะให้เจ้าหนี้และลูกหนี้นั้น ได้รับผิดชอบร่วมกันแล้วทุกคนมีความสุขจะตกลงทำกันอย่างไรก็ปรากฏว่าเราสามารถแก้ไข หนี้สินครูนะครับให้คุณครูนั้นกลับไปทำการเรียนการสอนแบบมีความสุขแล้วก็ทุกคนหนี้ก็ไม่เสีย ไม่โดนฟ้อง เจ้าหนี้ก็ได้เงินคืน เราสามารถแก้ได้ถึงเกือบ800ล้านบาทนะครับซึ่งช่วยเหลือคุณครูได้เกือบ200คนซึ่งตรงนี้ก็ผมคิดว่าเป็นรูปแบบที่ จุดเล็กๆหากสถานีแก้หนี้ทุกสถานี ได้เป็นเจ้าภาพในการดูแลวันนี้อยากจะให้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตทุกเขต นะครับผมอยากให้ทุกท่านได้ทำหน้าที่เหมือนคุณพ่อคุณแม่คุณครูก็เหมือนลูกของพวกเราอาจจะมีทั้งคนที่มีความสุขและมีความทุกข์แต่ถ้าเราได้ดูแลชีวิตของคุณครูให้คุณครูนั้น จากทุกข์ให้เป็นสุข แล้วคุณครูเหล่านั้นก็จะได้ไปดูแลน้องๆนักเรียนอย่างมีความสุข แล้วโรงเรียนก็จะเป็นโรงเรียนแห่งความสุข แล้วการเรียนการสอนก็จะมีประสิทธิภาพอันนี้ก็ขอชื่นชมทางจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ได้กรุณาเป็นเจ้าภาพแล้ว ในขณะเดียวกันจริงๆวันที่4นี้เราจะสัญจรไปที่ อุดรธานี แต่เนื่องจากท่านรัฐมนตรีท่านมีภารกิจก็ต้องเลื่อนภารกิจนี้ออกไปก่อน แล้วเราจะพบกันอีกสถานีหนึ่งที่วันที่11ที่จังหวัดสระแก้วนะครับก็ขอเชิญชวน คุณครูที่อยู่ใน เขตจังหวัดใกล้เคียงกับสระแก้วไม่ว่าจะเป็นนครนายก ปราจีนบุรี และก็สระแก้ว รวมไปถึงจันทบุรีก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้ ทำภารกิจซึ่งคาดว่าวันนี้นะครับทางสำนักงานปลัดกระทรวงก็จะมีการประชุมชี้แจง ทำความเข้าใจในการดำเนินงานก็ขอให้ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะครับ หรือสถานีแก้หนี้ ได้รวบรวมทำภารกิจตามที่เราได้รับมอบหมายและก็เชิญชวนคุณครูเข้าไปร่วมกิจกรรมนี้ร่วมกันครับ ประเด็นที่3ครับที่จะคุยกันวันนี้ก็คือ เราคงมีประเด็นเรื่องความ ปลอดภัยที่เรายังเป็นความห่วงใย กับน้องๆนักเรียนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยที่เกิดจาก สภาพจิตใจ หรือการที่มิติสังคมที่เราพบมากที่สุดในขณะนี้ก็คือ เรื่องของซึมเศร้าในตัวน้องๆนักเรียน รวมทั้งคุณครู ก็อยากจะให้ ทางเขตพื้นที่นะครับได้กรุณาประสาน ทำความเข้าใจร่วมมือกันกับสาธารณสุขจังหวัด ในการที่จะหาเครื่องมือซึ่งเราเข้าใจว่าวันนี้เครื่องมือเรามีอยู่แล้วแต่เราเหลือขั้นตอนในการนำเครื่องมือลงไปสู่การคัดกรอง หรือตรวจสุขภาพของนักเรียนครูของพวกเรา เพื่อหาจุดเริ่มต้นในการที่จะป้องกัน หรือเริ่มต้นที่จะแก้ไขนะครับเพื่อให้คุณครูและนักเรียนของพวกเรานั้นนะครับได้มีความปลอดภัยทางสภาพจิตใจหรืออารมณ์ นะครับซึ่งเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะรุมเร้ากับคุณครูและนักเรียนเราเป็นอย่างมาก รวมไปถึงจะเชื่อมโยงไปสู่ปัญหาเรื่องความไม่ปลอดภัยจากยาเสพติด ความไม่ปลอดภัยจากการประพฤติปฏิบัติที่ไม่ถูกไม่ชอบหรือรวมไปถึงการตัดสินใจในสิ่งที่ไม่ควรจะเป็นในการดำเนินชีวิตผมคิดว่าวันนี้สุขภาพกายสุขภาพใจเป็นความปลอดภัยที่พวกเรานั้นจะต้องร่วมมือกันซึ่งท่านรัฐมนตรีเองก็ห่วงใยเรื่องนี้จึงได้มีโครงการในเรื่องของครูหนึ่งโรงเรียนหนึ่งครูอนามัยซึ่งต้องการที่จะให้คุณครูนั้น เป็นคุณครูต้นแบบในการที่จะเป็นตัวกลางหรือจะสื่อสร้างความสัมพันธ์กับคุณครูแต่เหนือสิ่งอื่นใดผมคิดว่าคนที่ใกล้ชิด นักเรียนมากที่สุด คงเป็นคนอื่นไม่ได้ นั่นคือครูที่เป็นที่ปรึกษาหรือคุณครูประจำชั้น ผมขอชื่นชมตัวอย่างหนึ่งซึ่งผมเองประทับใจเห็นคณะแชร์กันในโลกโซเชียลก็คือ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน อนุบาลอุบลราชธานี ที่ท่านได้ทำภารกิจนะครับเหมือนทำสิ่งเล็กๆแต่เป็นความประทับใจซึ่งผู้ปกครองส่งมาก็คือทุกเช้า ท่านผู้อำนวยการจะไปยืนอยู่ หน้าประตูโรงเรียนแล้วคอยที่จะสัมผัส กอดจับ ถามข่าวน้องๆนักเรียนโดยรับนักเรียนจากผู้ปกครองเพื่อส่งต่อให้กับคุณครูในแต่ละวันซึ่งตรงนี้เป็นผู้ปกครองนั้นได้สะท้อนมาว่าถ้าหากทุกโรงเรียน หรือถ้าผู้ผอ.โรงเรียนนะครับ ได้สื่อหรือเป็น ตัวกลางได้สร้างความอบอุ่นใจให้กับน้องๆนักเรียนเช่นนี้ผู้ปกครองก็จะมีความสุข ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเอง ไม่ได้ลงทุนอะไรมากแต่เป็นความประทับใจที่ผู้ปกครองมีแล้วโรงเรียนก็จะเป็นโรงเรียนแห่งความสุขผู้ปกครองก็จะมีความพึงพอใจนักเรียนก็จะมีความพึงพอใจสังคมก็จะความไว้วางใจกับพวกเราก็ขอสื่อสารใน3ประเด็นไว้เพียงเท่านี้สำหรับพุธนี้สวัสดีครับ